สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า มากินข้าวนำนางจ้า นี่นางได้ จะบอกว่านางตำน้ำพริกปลาทู ตำไว้แต่หลายมื้อแล้ว <laughs> ลืมคิดพ้อจ้าทุกคน มันใกล้จะบูดแล้ว <laughs> กินข้าวจ้าทุกคน เลิกงานมาแล้ว หิวข้าวแฮง แซ่บ เผ็ด เผ็ดค่ะทุกคน เผ็ด เลิกงานมา หิวข้าวแฮงจ้ะ นางตำน้ำพริก ใส่กระปุกเก่าของน้ำพริกแมงดาของ นี่นะคะ แซ่บแซ่บค่ะทุกคน แบตนางจะหมดอ่ะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมนะคะเนี่ย หิวแฮง หิวข้าว อิหยังก็บ่แซ่บสู้อาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ <laughs> อาหารบ้านเฮาแซ่บที่สุดละ เดี๋ยวนางกินข้าวแล้ว เดี๋ยวนางพาไปเก็บสตรอเบอรี่แป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดกระด้างจ้าทุกคน คิดฮอดเห็ดกระด้างค่ะทุกคน อยากไปเก็บ แต่ว่าได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ นางได้ไปเฮ็ดงาน นางก็เลย เดี๋ยวมื้อแลงอ้ายพาไป บ่รู้ว่าลาวสิพาไปเลาะทางป่าทางอื่นนำบ่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะไปลุ้นกันจ้าว่ามันดอกใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนางขอตัวกินข้าวก่อน ข้างบ้านดังจังเลยค่ะทุกคน โอ้ย หมากสตรอเบอรี่นางบ่ได้อยู่หลายมื้อจ้าทุกคน สุกแล้วค่ะ แดงจากใบไม้จากใบหญ้าเนาะค่ะเนาะ สุกหลายแล้วค่ะทุกคน นางบ่ได้สนใจเขาจ้า เบิ่งเด้อล่ะ นี่จ้า สุกหลายแล้วค่ะ สุกหลายแล้ว นี่ฝั่งหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ย เก็บนะคะเนาะ เก็บจ้ะเก็บ เสียงข้างบ้านเพิ่นฉีดอิหยังก็บ่รู้ค่ะทุกคน นี่จ้ะ หมากน้อยก็หลายอยู่จ้ะเนี่ย เก็บค่ะ มันแดงหลายหลายแล้วค่ะ ได้เวลาเก็บผลสตรอเบอรี่ เยอะมากเลยนะ โอ้ หล่นค่ะทุกคน นี่จ้ะ อยู่ไปเนาะค่ะเนาะ ชีวิตต่างแดน คิดฮอดบ้านก็อดเอา กลับปีละเทื่อพอนะคะเนาะ กลับบ่อยก็บ่มีเงินกลับเลยค่ะทุกคน อันนี้นางรดน้ำมันเมื่อกี้นี่จ้ะ สุกแล้วค่ะ อยากจะเหี่ยวแน่ นางบ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เออนะ อีโตนค่ะลูก พุ้นจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เก็บเลยจ้า ส่ำนี้นางก็เก็บแล้วจ้านี่ทุกคน ก่อนเพื่อนบ้านจะกินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เก็บจ้ะ ก่อนแมงไม้จะกิน จะเริ่มสุกแล้วจ้ะ โอ้ หมากราสเบอร์รี่หนูโตแล้ว โตแล้วค่ะทุกคน ราสเบอร์รี่ เบิ่งหมากนี่นางเสี่ยงไว้จ้ะทุกคน นางยกเขาขึ้นสูงๆ งามพอได้เก็บอยู่จ้ะ นี่เก็บก็เก็บ หมากน้อยๆ นี่บ่งามปานใดจ้ะ ไว้ใจแมงไม้กินจ้ะตัวนี้ ได้เก็บอยู่หมากหนึ่งจ้ะ หมากนั้นไว้ให้เขาโต ให้เขาใหญ่นะคะเนาะ ยก หมดแล้วค่ะ มาส่ำนี้แหละค่ะทุกคน อันนี้กำลังใหญ่ค่ะ
ค่ะทุกคนเห็นไหมเอ่ย ป๊าด ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะทุกคน ไปไปไปเก็บ ไปเก็บจ้า ไปเก็บ ค่ะทุกคน ป๊าด นางมาซา ดอกเขา Which one? Oh, they have black? I don't know. ค่ะทุกคน เออ นะ อ่อนๆ อยู่จ้าทุกคน อ่อนๆ โอ้ย จะเสียดายแท้ ยังได้อยู่จ้า ได้อยู่ ได้อยู่ ป๊าด เก็บค่ะ เก็บ ป๊าดโธ่ คุณค่าดอกหนึ่งอ่ะ เออ นะ Oh my god เอ้ย ได้อยู่จ้า นี่ค่ะทุกคน มันอยากจะนั่นจักหน่อยหน่อยนะคะนี่ ยังอ่อนอยู่จักหน่อย
Oh, wow. Smell it.
ดอกใหญ่มากค่ะทุกคน เสียง
See the one down there?
Yeah. You have to cut here. Yeah.
Chainsaw.
Pardon?
You need my chainsaw.
ดอกใหญ่มากค่ะทุกคน ป๊าดโธ่ โอ้ กรอบแฮง ใหญ่แฮงค่ะ อีหลีค่ะทุกคน ป๊าดโธ่ จั่งใด๋นางสิเอากลับบ้านได้ นี่ค่ะ เอาอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน เอาอีกดอกหนึ่ง Oh my god.
ค่ะทุกคน นางตัดแล้วค่ะทุกคน โอ้ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ ป๊าดโถ นะ เฮ้ย งามหลาย เก็บใส่ถุงจ้ะ ถุงนางน้อย เบิ่งค่ะทุกคน นางได้ตัดเอาแม่จ้า นางใส่ถุงมาบ่ได้ <laughs> นางได้ตัดเอาแม่ค่ะทุกคน ป๊าด 3 กิโลกับ 8 ขีดค่ะ เบิ่งตาชั่งนาง ย้อนยุคคักบ่ค่ะทุกคน ตาชั่งของบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งจ้า นางได้หอบ นางได้ตัดเอาจ้าทุกคน
เบิ่งจ้าทุกคน นางตัดมาแล้ว นางใส่กระเป๋ามาบ่ได้จ้า นางนี่ค่ะทุกคน ดอกใหญ่ๆ อ่อนๆ เลยค่ะทุกคน อ่อนๆ โอ้ย ร่วง นางล้างเขาแล้วค่ะเนาะ นางชั่งน้ำหนักเขาตอนบ่ได้ล้างมาจ้า 3 กิโล 8 ขีดค่ะทุกคน 3 กิโลดอกเนี่ย 3 กิโล 8 ขีด ป๊าด ใหญ่โพดโพมหึมามหาศาล ใหญ่คักจ้า มาจ้า บัดนี้อ้ายส่งกาแฟมาให้ รู้ว่างานหนักเลยงานนี้ <laughs> จ้า นางสิหั่นเขาก่อนนะจ้าเนาะ ปานกระด้งค่ะทุกคน ปานกระด้ง จะมืดจักหน่อยนะคะเนาะ บ่เป็นหยัง โฟกัสเครื่องนี้ค่ะทุกคน <laughs> ดอกใหญ่ใหญ่ จะบอกว่านางหิ้วมาบ่ได้ค่ะทุกคน นางหิ้วมาบ่ได้ นางเลยโอน อันบ่แม่นถุง นางเอาถุงน้อยไปจ้าทุกคน นางก็เลยทำการชำแหละเขา <laughs> ตัดเขาเนาะค่ะเนาะ ป๊าด เบิ่งจ้ะ ดอกใหญ่กว่าหน้านางอีกเนาะ อันนี้ครึ่งดอก 3 กิโล 8 ขีดค่ะทุกคน ดอกนี่ 3 กิโล 8 ขีด นางก็จะทำการหั่นเขานะคะเนาะ สวยนะ การหั่นเขาจ้ะ นางก็นั่งใจ เห็นบ่ นางบอกแล้ว อันดอกน้องจำม่ำนางดอกแค่นี้ โคนเขาเท่าเดิม แต่ว่าดอกแค่นี้จ้ะ ดอกแค่นี้เนาะ ดอกแค่นี้ โคนประมาณนี้ แล้วก็ดอกแค่นี้ที่นางถ่ายมามื้อนั้น พอนางไปมื้อนี้ค่ะทุกคน 3 กิโล 8 ขีด เกือบ 4 โลนะคะ มันใหญ่โพดโพนะคะ มันก็จะซอยเขานะคะ โอ้ ปานฟองน้ำค่ะทุกคน ปานฟองน้ำ มันก็จะซอยเขานะคะ ซอย มันจะลวกเขาจ้ะ นี่น้ำลายแล้ว น้ำลายที่เป็นซุปเป็นเห็ดกระด้างนะคะ ซุปเห็ดกระด้าง น้ำลายล้วน ปีหน้านี้น้ำบ่ขาดแน่นอนเลยจ้ะทุกคน มันจะไปจอบเขาเรื่อยๆจ้ะ มันเป็นเห็ดอยู่ด้วยกัน จะหั่นบางๆ ปีที่แล้วนี่ทางบ้านย่าหลายๆจ้ะ ตอนนั้นบ่รู้จักเก็บซื่อๆ ทางบ้านย่านะคะ หลายๆ โอ้ย ที่ไหนจะกินเนี่ย ผัดน้ำมันหอยจ้ะทุกคน ผัดน้ำมันหอย แซ่บเป็น ทุกคน ดอกน้อยๆนี่ ละอ่อนอยู่นี่ นี่ก็ละอ่อน ละอ่อน มันหลายแฮงเลยทุกคน อุ้ย งามหลาย อันนี้ดอกนั่นค่ะ โอ๊ย มันบางนะคะ มันบาง มันอ่อน นางก็จะซอยเป็นชิ้นบางๆ ไว้ถ้านางสิลวกนะคะเนาะ ลวกแล้วนางก็สิผัด ไว้ถ้าผัด มันก็จะซอยหลาย จั่งใด๋สิเข้าตู้เย็นเบิดค่ะทุกคน มาโพดมาโพนะคะเนาะ นางบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดกินกันจั่งใด แต่ว่ามันกินได้ เพิ่นเอามาซุปเป็นเห็ดกระด้างคือบ้านเฮาว่าซั่นนะ ตะกี้นางเคยผัดกระเทียม เนยกระเทียมสู่อ้ายกินนะคะนี่ ปีนี้อ้ายก็ถามอีกว่า แน่ใจติว่ากินได้ว่าซั่น เอ้า ก็กินได้ แต่ปีกายอ้ายก็ยังกินอยู่นะ ก็ <laughs> อ้ายก็กินนะคะปีกาย ชิม ลาวชิมนำนะคะเนาะ ลาวเห็นในหนังสือแหละว่ามันกินได้ ลาวก็เลยปล่อย ลาวก็ย้านเมียเป็นหยัง มันจะซอยมุ่นๆ ดีบ่ ไว้ถ้าซุปได้เลยเนาะค่ะเนาะ ดังปึ๊ดๆ อยู่ค่ะทุกคน โอ้ มันก็สิยาวเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ นางก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ให้นางอัดคลิปเบิดนี่สิเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ มันหลายนะคะทุกคน มันแบบเป็นกระด้งกระด้ง หลายคัก เห็ดกระด้างฝรั่งเนาะค่ะเนาะ Dryad Saddle เออ ชื่อเขาเนาะค่ะเนาะ Dryad Saddle คลิปนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน นางก็พาไปเก็บนี่แหละค่ะทุกคน เป็นหยังนางค่อยบ่เก็บตอนเขามันยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนเขาโตขึ้นมานี่มันได้ปริมาณหลายอีหลีค่ะทุกคน จากดอกน้อยๆ ดอกน้องจ้ำม่ำนางเนาะ จากดอกน้อยๆ ส่ำนั้น เบิ่งได้ 3 กิโล เกือบ 4 กิโลค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน คลิปนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ นางก็จะจัดการเขา แล้วนางก็จะต้มเขาจ้ะ ต้มแล้วก็จะอัดช่องแข็งไว้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามแล้วก็รับชมช่องน้อยๆ ของนางนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นางสิต้มค่ะทุกคน ซอยๆ แล้วนางสิต้มอัดแข็ง อัดช่องฟรีซไว้นะคะเนาะ อัดช่องฟรีซไว้